ทอง ทอง
ถ่ายรูปไปทองด้วยเหรอ
ทองเป็นไรลูกทำไมหน้าเศร้าอ่ะฮะทำไมทำเศร้าๆอย่างนั้นฮะ ไปไหนไปหยังดอก เมื่อยแดดฮ้อนแดด
โอ้ มี
ร้อนแดดนะ อือ
โอ้เกลี้ยงเลย
อ้าว เมื่อคืนไม่ได้เข้าห้องเหรอทอง ทำไมทำหน้าตาเศร้าๆหมองงั้นล่ะลูกฮะ
ค่อยไม่ต้องรีบ
ฮ้อนแดดเว้ย
นี่งานเขาดิ
เออ
ไก่ย่างก็ไม่ได้กิน
เออ
หุ้ยเซ็งเซ็งเซ็ง เป็นไรล่ะ
หมดเดี๋ยวยังมีต้นนึงดู
เดี๋ยวเขาก็ซื้อให้หรอกใจเย็นๆไม่ต้องมานั่งเศร้าอย่างนี้หรอก
ไอ้พี่ปองได้ไปทำงานต่อ
ฮะ นั่งเศร้าอะไรฮะ
ฮะ
ดึงตัวมาก่อนเพราะว่าตรงนี้กลัว
ฮะ
เออ
ป้าบอกว่า
นี่นะ
ช่วยคนนึงนะได้ได้ได้
เออ
ทีนี้ก็รู้แล้ว
โอ้นี่ก็ อีกปีได้บ้างเนี่ยเขาจะได้ตัดเนี่ย
แป๊บเดียวไปถึง
เป็นไร
3 เดือนจบ
พ่อไม่ให้เข้าห้องบ่ฮะ ทำไมซึมเศร้าวะ <laughs> ทำไมซึมเศร้าวะ ฮะทำไมเศร้าทำไม เป็นไร
จะดึงขึ้นมาตัว